รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพบกับรายการเกษตรไทยไอดอล เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้นะครับเป็นเจ้าของฟาร์มปลาการ์ตูนขนาดใหญ่ครับที่ตั้งต้นจากการเลี้ยงไว้ดูเล่นๆเพราะความชื่นชอบแต่ก็เพราะความชื่นชอบนี่แหละครับที่ทำให้เขาตั้งใจอยากจะเพาะขยายพันธุ์ปลาการ์ตูนเพื่อการอนุรักษ์และจัดจำหน่ายครับวิธีการเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนจะยากง่ายแค่ไหนผมว่ามาถึงตรงนี้แล้วตามไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ ไม่เราจะไม่กระโดดไปเราจะเดินไปตรงนี้อย่าทำให้ตัวเองเปียกครับผม
ก็เลี้ยงปลาน้ำจืดเลี้ยงอะไรมากันหมดแล้วสิ่งที่ท้าทายที่สุดก็คือปลาการ์ตูนพอเราเริ่มเลี้ยงเราก็มีความผูกพันเราก็เลยทำมาขยายมาจนถึงอย่างนี้แล้วพ่อแม่พันธุ์ตอนนี้ที่เกิดขึ้นในฟาร์มเราเนี่ยก็สามารถปรับตัวได้เรียบร้อยทำให้การเพาะพันธุ์เพื่อเชิงอนุรักษ์นี่มันง่ายขึ้น
เป็นเวลากว่า 15 ปีแล้วนะครับที่เพอร์คูล่าฟาร์มของพี่สิงห์เกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้เปิดเป็นแหล่งเพาะเลี้ยงและขยายพันธุ์ปลาการ์ตูนซึ่งก็ยืนหยัดเติบโตอยู่คู่หมู่บ้านช่องแสมสารอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีแห่งนี้ล่ะครับเพอร์คูล่าฟาร์มเนี่ยของพี่นี่เห็นฟาร์มค่อนข้างใหญ่และอาจจะเป็นฟาร์มการ์ตูนที่ในไม่กี่แห่งในประเทศไทยเนี่ยทำด้วยเริ่มต้นของพี่นี่ทำมาได้ยังไงฮะ
คือผมเลี้ยงปลาทะเลมาตั้งแต่เด็กที่ผ่านมาเนี่ยเลี้ยงก็ตายเลี้ยงก็ตายซื้อมาไม่ถึง2 อาทิตย์ก็ตายสมัยก่อน นะครับเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะเราจะเอาชนะมันได้ไง เอ๊ะทำไมปลาทะเลมันเลี้ยงยากอย่างนี้พอจะทำเนี่ยซื้อเจ้าเพอร์คูล่ามาใหม่ก็ซื้อมาเพราะเพอร์คูล่าเป็นสายพันธุ์เมืองนอกตัวละ500 บาทผมจำได้ผมซื้อมาที100 ตัวไม่ถึง2 อาทิตย์ตายเกลี้ยง
อ๋อนึกว่าไม่ถึง2 อาทิตย์สำเร็จเรียบร้อย
มาล็อต2เขาคนขายก็สั่งเข้ามาเหมือนเดิม
200 ตัว สุดท้าย
ตายหมด
อีก200
เกลี้ยงมีวันหนึ่งก็ไปรู้ว่าอ๋อเขาจับปลาทะเลกันเนี่ยเขาใช้ไซยาไนด์เบื่อเพียงแต่ว่าถ้าโดนน้อยมันก็มีชีวิตถ้าโดนมากมันก็ไม่รอดผมก็เลยเปลี่ยน
ครับ
กลยุทธ์ใหม่ก็คืออ่ะเข้ามาปุ๊บเราไม่ต้องไปรีบซื้อ ปล่อยให้เขาเลือกกันให้หมดเลยตัวสวยๆใครอยากได้ได้ไหมเหลือเกิน2 อาทิตย์แล้วเราค่อยไปซื้อไอ้ที่เหลือ มุมกลับ ก็เก็บมาทีตัว2 ตัว3 ตัวแล้วหลังจากนั้นเนี่ยเราก็พยายาม เพาะขยายมาเรื่อยๆพอหลังจากนั้นปุ๊บผมก็อยากที่จะขออนุญาต
ครับ
เพาะเลี้ยงเป็นฟาร์มเป็นอะไรให้มันถูกต้อง
หลังจากที่เพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนเพอร์คูล่าซึ่งเป็นปลาการ์ตูนชนิดแรกที่ฟาร์มแห่งนี้ทำได้แล้วพี่สิงห์ก็พยายามเพาะพันธุ์ปลาการ์ตูนชนิดอื่นๆอีกหลายชนิดเลยล่ะครับ
คร่าวๆนะผมแบ่งปลาการ์ตูนออกเป็น6ชนิด6ชนิดนะไม่ใช่6สายพันธุ์นะ
6 ชนิด
6ชนิดเราดูจากรูปร่างลักษณะภายนอก
ชนิดแรกก็คือปลาการ์ตูนส้มขาวหรือที่เราคุ้นเคยและรู้จักกันดีในนามนีโม่ ชนิดที่ 2 ปลาการ์ตูนมะเขือเทศลักษณะเด่นก็คือลำตัวจะมีสีแดงเข้มแล้วก็มีแถบสีขาวคาดคออย่างนี้ล่ะครับ ชนิดที่ 3 ปลาการ์ตูนลายปล้องลำตัวมีขนาดใหญ่สีดำและมีแถบขาวคาดตัว 3 แถบแบบนี้ ชนิดที่ 4 ปลาการ์ตูนอินเดียแดงลำตัวส่วนใหญ่จะเป็นสีชมพูและมีแถบขาวลากยาวตั้งแต่หัวจนถึงหางกันเลยทีเดียว ชนิดที่ 5 ปลาการ์ตูนอานม้าลำตัวมีสีดำมีแถบขาวคาดหัวและมีลายสีขาวคล้ายกับอานม้าอยู่ตรงกลางหลังจึงเป็นที่มาของชื่ออานม้านั่นเองล่ะครับ และสุดท้ายชนิดที่ 6 ปลาการ์ตูนแก้มหนามจะมีหนามแหลมบริเวณใต้ตาได้แก่ปลาการ์ตูนทองและปลาการ์ตูนแดงยังไงล่ะครับ ซึ่งปลาการ์ตูนทั้ง 6 ชนิดที่ฟาร์มแห่งนี้ก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้ทั้งหมดแล้วนะครับ แล้วก็ยังมีปลาการ์ตูนชนิดพิเศษที่เกิดจากการผสมข้ามสายพันธุ์กันอีกด้วยอย่างเจ้าปลาการ์ตูนตัวนี้ผสมออกมาหน้าตาเหมือนกับหมีแพนด้าเลยทีเดียวว้าว
ถ้าเราเพาะพันธุ์ไปแล้วเนี่ยเราก็ข้ามไปข้ามมาเอาไอ้นู่นมาผสมไอ้นี่ใช่ไหมเพราะเรามีโอกาสแล้วเพราะอย่างน้อยมันไม่ตาย ปลาไม่ตายเราก็มีโอกาสที่จะได้ลูกเราก็ทำหลายอย่างขึ้นมา
อ่า ฮะ
แม่ไหนๆเราก็มาถึงฟาร์มปลาการ์ตูนกันแล้วก็ขอดูวิธีเพาะขยายปลาการ์ตูนกันหน่อยละกันนะครับเริ่มต้นไปกันที่พ่อแม่พันธุ์กันเลย
อ๋ออันนี้เราเลี้ยงพ่อแม่พันธุ์ที่เรา หวังว่าเขาจะไข่ให้เราหลังจากที่เขาไข่แล้วเราก็จะลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวนะใช้คำว่าหวังว่า
ใช่ครับ
คืออาจจะไม่ไข่เหรอหรือยังไง
ใช่เขาเรียก เพาะพันธุ์แบบธรรมชาติ
อืม
นะครับเราไม่ได้ว่าเราจะไปฉีดฮอร์โมนเพื่อเร่งให้เขาไข่อะไรอย่างนี้เพราะฉะนั้น เขาพร้อมเมื่อไหร่เขาไข่เมื่อนั้น
แล้วพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ที่เลือกมาเนี่ยต้องมีอายุเท่าไหร่ยังไง
ปลาการ์ตูนตัวเล็กๆเลยที่ออกมานะครับ ยังไม่มีเพศ
อ่า
เราต้องใช้คำนี้ก่อนว่ายังไม่แสดงเพศ
ครับ
นะครับพอเขาเริ่มอายุสัก ปีหนึ่งนะครับตัวที่แข็งแรงในฝูงเนี่ยเขาถึงจะเริ่มเปลี่ยนเป็นตัวผู้คล้ายๆกับตัวใหญ่ที่สุดนะครับกินอาหารได้ดีสมบูรณ์ที่สุดเนี้ย
ฮะ เป็นตัวผู้ไม่ใช่ตัวเมีย
ก็จะเปลี่ยนไปเป็นตัวผู้หลังจากที่มีตัวผู้ 2-3 ตัวขึ้นมานะคราวนี้ตัวผู้ก็เริ่มข่มกันเองตัวที่แข็งแรงที่สุดชนะถึงจะเปลี่ยนเป็นตัวเมีย พอตัวผู้เริ่มโตตัวเมียกัดตาย เพราะฉะนั้นในตู้เนี่ยมันถึงมีแค่2ตัว
ครับ
ตัวหนึ่งใหญ่ตัวหนึ่งเล็กก็คือตัวใหญ่ตัวเมียตัวเล็กตัวผู้
แล้วเขาต้องมาอยู่กันนานไหมรู้จักกันนานไหม
ตีซะว่า6 เดือนนะ
เริ่มไข่แล้วเขาจะเริ่มไข่
ครับถ้าเขาสมบูรณ์จริงๆอาหารพร้อมอะไรเขาก็จะเริ่มไข่
ฮะ
นี่แหละครับหน้าตาอาหารของพ่อแม่พันธุ์ปลาการ์ตูนเขาละซึ่งก็มีส่วนผสมของอาหารเม็ดกุ้งสาหร่ายน้ำมันตับปลาวิตามินบีรวมและวิตามินอีโอ้โห อะไรมันจะมากมายขนาดนี้บำรุงกันเต็มที่จริงๆ
อ๋อสาหร่ายเราก็ใส่เป็นอาหารเสริมสาหร่ายกับวิตามิน
นี่มันกินดีกว่าคนอีกนะพี่
ก็ลองดูก็ได้นะครับอาหาร ลองดูสักคำหนึ่งไหมครับ
โอ้ยไม่เป็นไรครับพี่ผมละเกรงใจ ซึ่งพ่อแม่พันธุ์ปลาแต่ละตู้พี่สิงห์ก็จับคู่ให้อยู่คละกันไปนะครับแต่ที่เหมือนกันทุกตู้ก็เห็นจะเป็นเจ้าสิ่งนี้ล่ะครับ นี่มันกระเบื้องไม่ใช่หรอครับพี่สิงห์
คือเอามาทำอะไรฮะเขาส่องดูถูเล่นหรืออะไรยังไง
คืออย่างนี้ เวลาเราจะย้ายไข่ลงไปฟักข้างล่างนะครับ
อ่าอ่า
ถ้าเขาติดตู้เนี่ยเราย้ายลำบาก เราก็เลยเหมือนกับอ่ะคุณช่วยกรุณาไข่บนกระเบื้องให้ผมหน่อยนะครับ
ไม่แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเขาต้องมาไข่ตรงกระเบื้องอะ
ผมว่าด้วยผิวของกระเบื้องนะครับที่สามารถทำให้ไข่มันก่อง่าย
อ่า อ
นะครับแล้วก็องศาที่ตั้งเนี่ยคุณไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วคุณต้องไข่ตรงนี้เขาก็จะไข่ติดกระเบื้องพอถึงเวลาเราก็ยกกระเบื้องออกไป
ืม แล้วเวลา
เพาะพันธุ์แบบธรรมชาติก็ไม่รู้ล่ะครับว่าเมื่อไรเขาจะวางไข่เพราะฉะนั้นเวลามาให้อาหารก็ต้องคอยสังเกตกันไปถ้าตู้ไหนวางไข่แล้วอีก7วันก็จะฟักเป็นตัวล่ะครับแต่ก่อนที่ไข่จะฟักเช้าของวันที่7พี่สิงห์จะยกกระเบื้องลงมาไว้ที่บ่ออนุบาลให้เขาฟักกันที่นี่ล่ะครับซึ่งบ่ออนุบาลก็จะอยู่ในห้องที่พี่สิงห์บอกว่าเป็นระบบปิดล่ะครับ
เราต้องการควบคุมอุณหภูมิให้มันเปลี่ยนแปลงช้าที่สุด
เพื่อ
เพื่อปลาเขาจะได้ปรับตัวทัน ไม่ใช่ว่าวันนี้ร้อนโอ้เจอแดดเปรี้ยงเลยเดี๋ยวฝนตกปุ๊บเย็นปลาช็อกตายหมดทำไมเราจะต้องเอาแยกจากแม่เขาเพราะว่าถ้าฟักกลางคืนแล้วแม่เขาไม่รู้ว่าเป็นลูกเช้ามาเขากินหมด นะพอเขาเริ่มฟักเราก็เริ่มเอาอาหารให้เขา
ครับ
ครับอาหารคือโรติเฟอร์
อาหารของลูกปลาแรกเกิดที่เรียกว่าโรติเฟอร์นั้นมันก็คือแพลงก์ตอนสัตว์นั่นเองซึ่งที่ฟาร์มแห่งนี้พี่สิงห์เขาก็จะเพาะเลี้ยงไว้ด้วยโดยจะให้วันละ3ครั้งห่างกันมื้อละ3ชั่วโมงละครับ พอลูกปลาอายุได้7วันก็จะให้แพลงก์ตอนสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ขึ้นหรือที่เรียกว่าอาร์ทิเมียให้วันละ3ครั้งเช่นเดียวกัน หลังจากลูกปลามีอายุได้1เดือนก็จะเริ่มให้อาหารเม็ดและย้ายไปบ่อที่อยู่ใกล้แสงสว่างเพื่อให้ลูกปลาได้ปรับตัวและสร้างความแข็งแรงนั่นเอง พอปลาการ์ตูนอายุได้ 3-4 เดือนก็จะย้ายไปไว้บ่อกลางแจ้งเพื่อให้เขาปรับสีและปรับตัวกับสิ่งแวดล้อมล่ะครับโดยจะให้อาหารเม็ด3ขนาดนั่นก็คือเล็กกลางและใหญ่ ส่วนปลาการ์ตูนที่ทางเพอร์คูล่าพร้อมจำหน่ายก็คืออายุ 5-6 เดือนขึ้นไป ซึ่งก็จะมีขนาดลำตัวยาวประมาณ 3 เซนติเมตรอย่างนี้แหละครับ
ตอนนี้นี่ตลาดของเราคืออะไรยังไงบ้างครับเนี่ย
คือตอนนี้ตลาดจริงๆนะครับผมบอกได้เลยว่า อนาคตเนี่ยดีเพราะว่าเรื่องการอนุรักษ์เนี่ย มาแรงแล้วการใช้ไซยาไนด์จับเนี่ยถ้าในประเทศที่เขาเข้มงวดจริงๆเนี่ยเขาไม่สนับสนุนถ้าประเทศที่แรงๆอย่างนี้ก็มีทางยุโรป
ครับ
ทางอังกฤษ
ครับ
พวกนี้เขาจะบอกว่าปลาตัวไหนที่เพาะได้แล้วเขาก็อยากซื้อ
เราจะมีอะไรไปรับรองเขาฮะว่าของเราเนี่ยเราเพาะมาจริงๆนะ
เราก็มีกรมประมงรับรองนะครับใบ
ครับ
cer ที่เราเป็นฟาร์มเพาะจดทะเบียนเรียบร้อยครับ
ฮะ ครับตลาด ตอนนี้เป็นยังไงคนไทยต่างประเทศหรืออะไรยังไง
ผมพูดจริงๆว่าผมไม่ได้ส่งออก
ฮะ
เอง
ฮะ
แต่ก็มีคนที่มาซื้อแล้วส่งออกมีแล้วผมก็ขายอยู่ที่ฟาร์มอย่างเดียว
ครับ
ที่เดียว
ฮะคุณอยากซื้อคุณเดินเข้ามา
ครับตอนนี้ก็ขายปลีกซะส่วนใหญ่
ขายปลีก
ราคาของปลาการ์ตูนที่พี่สิงห์ขายอยู่ตอนนี้คือ 3 ตัว 200 บาท ถ้าซื้อ 5 ตัวขึ้นไปตัวละ 60 บาท แต่ถ้าซื้อ 10 ตัวขึ้นไป ขายตัวละ 50 บาทละครับ
แต่ขายปลีกนี่คือขายความมั่นใจความไว้ใจให้เขาผมในฐานะตรงนี้ผมก็เลยบอกลูกน้องด้วยบอกว่าถามเขาก่อนนะ ถ้าเขาไม่มีเบสิก เอาคู่มือให้เขาไปก่อน วันนี้ไม่ต้องขายแล้วเขาก็ยังมาว่าผมนะบอกดูสิ มาถึงที่จะซื้อมันยังไม่ขายเลยมันยิง <laughs> ผมก็บอกไม่ใช่ครับพี่เพราะถ้าซื้อไปปุ๊บคืนนี้ไม่มีปัญหาแล้วทำไง
เห็นบอกว่ามีเปิดเห็นทำพิพิธภัณฑ์สวนสัตว์น้ำและเก็บไม่แพงด้วย20 บาท10 บาทนี่ขายตั๋วเอาขำไม่เอากำไรกันเลยนะ
อ๋อจริงๆไม่ได้เอาขำครับจริงๆเราอยากขายแพงกว่านี้
<laughs>
ฟาร์มเนี่ยมันอยู่ในเส้นทางที่ต้องตั้งใจมาจริงๆอีกอันหนึ่งก็คือว่าของเราเป็นฟาร์มเราไม่ได้เป็นอควาเรียมแต่เรื่องปลาเนี่ยเราก็มีให้ดูจุใจนะ
เรามั่นใจของเราเต็มอิ่มละ
ใช่ครับ
ใครสนใจเรื่องปลาการ์ตูนเดินมาหาพี่บอกทุกเม็ดไม่มีกักสักดอก
ถ้าเจอผมไม่มี ผมเปิดหมดถ้าเรามาเก็บความรู้เราอะแล้วใครจะต่อยอดเราได้ เพราะฉะนั้นเราถือว่าเราเปิดตรงนี้เรายินดีนะ แล้วเราก็สามารถที่จะให้พวกคุณต่อยอดกันได้เลยเพียงแต่ว่าคุณช่วยศึกษาเบื้องต้นก่อนได้ไหม
ให้มี
ก่อนที่คุณจะมาหาผมเนี่ยเพราะพอคุณมาหาผมเปี้ยงเนี่ยบางทีผมไปไม่เป็นนะ น้อง พี่มีอ่างบัวจะเลี้ยงได้ไหม
แนะนำสำหรับมือใหม่ที่เห็นฟาร์มอุ้ยเปิดมาอยู่ได้กันขนาดนี้อ่ะจะแนะนำเขายังไงฮะ
ถ้าสนใจจริงๆนะครับก็ขออนุญาตนะครับเข้าไปดูในเน็ต ไปหาหนังสืออ่านดูก่อน ว่าระบบเป็นยังไง
ครับ
อยู่อาศัยกันยังไง
ครับ
ให้มีพื้นฐานก่อน หรือจะให้ดีลองเลี้ยงดูสักตัวสองตัวดูก่อน แล้วมีปัญหาอะไรแล้วค่อยถาม
ตรงนั้นเนี่ยเรา
จะง่ายกว่า
จะคลิกกันง่ายกว่า
ใช่
ด้วยความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ต่ออุปสรรค ผลิตและจำหน่ายด้วยความใส่ใจทำให้ฟาร์มปลาการ์ตูนของพี่สิงห์ดำเนินธุรกิจอยู่ได้อย่างยาวนาน สมกับคำพูดที่ว่าเกษตรไม่ดับถ้ากลับหัวคิด กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เต็มใจอย่างยิ่งครับที่จะบอกว่าพี่สิงห์นฤดมพิสิทธิ์เกษม คือเกษตรไทยไอดอลของเราในวันนี้ล่ะครับ